ไส้กรอกร้านนี้ใหญ่มากดูมัสตาร์ดเขาบีบสิ ดูดิเขาบีบมัสตาร์ดใหญ่มาก
สวยมาก ว้าว
หนาวมาก
ความพยายามสูงมากอะจะกินให้ได้ Get in my belly.
เราดูหนังเหมือนราชวงศ์โรมานอฟ กลับมาบ้านแล้วอะค่ะพระราชวังฤดูหนาว
ปับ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  เพ้อครับเพ้อ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะไหว้มือเดียว ชาว Chollada Channel สดๆร้อนๆเลยนี่เรื่องจริงเลยนะคะกำลังจะขึ้นเครื่องวันนี้นะคะ คืนนี้เนี่ย flight เนี่ยออกตอนตีหนึ่งออกจากบ้านสี่ทุ่มยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย แล้วเมื่อวานก็อุบัติเหตุตกบันไดค่ะ ภาพ real จริงๆเลยปะเตรียมของรอไว้แล้วค่ะ ใหม่แกะกล่องมากๆเลยดูสิขอบคุณมากๆเลยนะคะเพกาซัสนะ ใหม่จริงป้ายังไม่แกะออกเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดูกันนะคะว่าของหมดห้องนี้
เข้าไปยังไง
ใส่ลงไปในกระเป๋าสองใบไหวไหมต้องไหวสิ ไปตั้ง สิบสอง วันก็ต้องแว่น สิบสอง อันสิคะทริปนี้สบายนะคะยังมีผู้ช่วยตัวจิ๋วแจนบอกเราให้ยืน ไม่แกะกล่องอีกแล้วค่ะนี่ ถึงจะเล่นสกีไม่ได้แต่เอามาแล้วอ่ะก็ไปถ่ายรูปสวยๆแล้วกันนะซีบ็อกเนอร์จะไปเป็นม้าลายว้าวขอบคุณ The Edition มากๆเลยนะคะนำสิ่งที่ดีมาให้เก๋เสมอดูสิฟิลฟิลไปดูตอน fitting ที่ร้านดีกว่าค่ะไป ถึงแล้วค่ะ นี่ The Edition น้องไนซ์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ถือว่าน้องไนซ์จะเป็น personal shopper ให้เรา อยากจะมาอัปเดตรันเวย์ซะหน่อยค่ะ
ค่ะคุณเก๋ค่ะมีคอลเลกชันแนะนำของ Bogner ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยมาดูซิโอ้
ได้ค่ะ เป็นชุดเด่นในรันเวย์เลยค่ะคุณเก๋ตัวนี้
ว้าวโอเค
เลย
runway to go to real way อันนี้ใส่พี่ใส่ได้เลยไหม
ได้เลยค่ะเตรียมไว้ให้คุณเก๋โดยเฉพาะเลยค่ะ
รักแล้วคุณพร้อมล่ะ
คุณพร้อมเตรียมศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้ค่ะเป็น
ในศูนย์ศูนย์เจ็ด
เป็นตัวนี้ค่ะคุณเก๋นี่ค่ะ
อ่า โดดเด่นอีกแล้ว จะเห็นคุณพร้อมแต่ไกลเลยนะคะ นี่คือรุ่นอะไรอ่ะ
เป็นรุ่น normal ของ Bogner ค่ะ
เป็นรุ่นคลาสสิกของ Bogner ผมชอบมากจากแบรนด์นี้ใช้ดีมาก
คลาสสิกค่ะ
ๆ เลยสวยแฟชั่นไม่พอนะคะ อุ่นมาก ๆ ด้วยคือแบบ practical อ่ะเดี๋ยวคุณพร้อมไปลอง
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะไนท์
ขอบพระคุณค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่แหละค่ะ total look ของเก๋ zebra สำหรับทริปของ Lex ค่ะ โอ้ยแป๊บนึงนะ แขนเดี้ยงมาก แล้วจะใส่ยังไงอ่ะอืมใส่ข้างเดียวเหรอ
ใส่ข้างเดียว
แต่เชื่อไหมทริปนี้เก๋ไปเยอรมันไปออสเตรียนะคะ ไปที่ไหนก็จะได้ที่นั่งก่อน เพราะว่าเขาจะคิดว่าเก๋เป็นแฮนดี้แคป
หมายถึง
นี่ขนตุ๊กตาหมดเลยนะคะเพราะเก๋รักสัตว์มาก นี่เป็น faux fur หมดเลยคือก็คือ fake fur นั่นแหละใช่ไหมปอเปียะนี่ขนเพื่อนปอเปียะเปล่าใช่ของเธอเปล่าป๊อปปี้ล่ะลูกป๊อปปี้อยู่ไหน เสื้อเป็นขนปอเปียะหมวกเป็นขนป๊อปปี้ นี่ค่ะพ็อปของเก๋เสียดายจังเลยเนอะป๊อปปี้เขาเขาไม่ให้หนูขึ้นเครื่องไปกับแม่ มาใบเล็กแล้วค่ะผ้าห่มผืนสวย เอาไปด้วยนะไปนิ่มๆ เดี๋ยวตอน road trip เนี่ยไปห่มในรถนี่เห็นไหมของโอฟูตอง for the Voice Foundation นะคะ จาก Friend of the Voice ของเก๋ผืนละก็แล้วก็สิบบาทเองนะ สั่งได้เลย ไลน์ แอด at the Voice Center ค่ะ The Voice Center ค่ะ ทักไลน์แอดนะคะ ถึงแล้วค่ะ Christmas Market ค่ะ ก่อนที่จะไปเยอรมันนะคะ เก๋ก็มาเกอเต้นะอยู่ในซอยบ้านนั่นเองที่นี่เขาก็มีแบบว่า Christmas market ก่อนจะไปดูของจริงของเยอรมันขออนุญาตมาชมตลาดแบบว่า Christmas market ที่ประเทศไทยของเราก่อนนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ที่สาทรซอยหนึ่งค่ะบรรยากาศในงานน่ารักมากเลยดูสิ
La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh.
มาถึงก็มาช้อปปิ้งแล้วหนุ่มของเก๋พ่อบ้านของหมองอิ่ม ร้านน่ารักจังเลยอ่ะ
สวยดีนะ
เดี๋ยวนะคะ Christmas season มากเลยอ่ะวิไอหยกนาวอันนี้สวย
ทำไม
มากอ่ะ
I know นะดู
แก้วไวน์ที่ผมหาเลย <laughs> ร้านน่ารักคนขายสวย <laughs> food truck นะไส้กรอกเยอรมันก็มา มีอาหารเครื่องดื่ม ขนมของแต่งบ้าน ดูสิเป็นหน้าเข้ามา คนเยอะจริงๆเลยค่ะว่านี่แค่บางส่วนนะคะ เก็บมาเที่ยวตลาดยอดตลาดคริสต์มาสที่เกอเต้บาแล้วแล้วเดี๋ยวไปดูของจริงที่เยอรมันต่อดีกว่าค่ะบ๊ายบายเจอกันที่เยอรมันนะ มาแล้วค่ะดูสภาพ ใจสู้ค่ะ เยอรมันมิวนิก I'm coming นะคะ โอเคเดี๋ยวนะต้องค่อยๆเขียนนึงมีแขนเดียว สักหน่อยก่อนไปเยอรมัน ขอข้าวกะเพราไก่ หมูสับ อิ่มท้องอยู่ที่เราการบินไทยค่ะ มือเดียวก็ถ่ายได้นะขอโทษ boarding แล้วนะคะ flight กลางคืนคนเยอะมากเลย รอบนี้เก๋ไม่ได้พาเที่ยวสุวรรณภูมิแล้วนะ เพราะว่าเรารีวิวกันหลาย อี พี แล้วเนอะ ตีหนึ่งแล้วค่ะ ไปแล้ว กรุงเทพมิวนิคสิบเอ็ดชั่วโมง direct flight กับการบินไทยค่ะ นอนแล้วนะ Good night bye bye แขนเรียกยก bye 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 อย่าเรียกว่านอนเลยสรุป คือยังไม่ทันออกหลับแล้ว นอนไปแปดชั่วโมงแล้วอะออกจากกรุงเทพมาตีหนึ่งใช่ไหมนี่คือเก้าโมงเช้า ยังไม่มีใครตื่นเลย เรากำลังจะลงแล้วนะคะที่มิวนิกนะ ตอนนี้อากาศข้างนอกเนี่ยสามองศาค่ะยังคงประทับใจการบินไทยนะคะไทยแอร์เวย์เหมือนเดิมเลยจริงๆเลยนะคะเก๋เชื่อว่าเป็นสายการบินเดียวเลยที่แบบลูกเรือทุกคนเนี่ยเดินสวัสดีขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่แบบเลือกใช้บริการการบินไทยค่ะประทับใจมากๆเลย มิวนิกเจอกันค่ะ ถึงมิวนิกแล้ว เย็นมากๆสามองศา มี White Star นะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปที่นี่กันด้วยทริปนี้แต่เราอยู่เยอรมันนะ เอ๊ะอยากกินกาแฟแก้วแรกที่มิวนิคค่ะตอนคือเรียนภาษาเยอรมันตอนเด็กๆอ่ะพูดได้คำเดียวคือ Ich habe Hunger
เอิ่มไม่ต้องพูดดีกว่า
เกออกเสียงถูกเลยนะแปลว่า
เดี๋ยวคนงง
I'm hungry สดชื่นมากยังอยู่หน้า airport เลยไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ เพิ่งออกจาก airport มาเนอะ Terminal ทูโอ้ยต้นต้นสนหอมมากได้กลิ่นไหมอ่ะดูสิ <sighs> ควันออกปากเลย เช้ามากๆนะคะ ตอนนี้แปดโมงนิดๆเองเราออกมาแล้ว เดี๋ยวเก๋จะไปโรงแรมเช็คอินก่อนนะคะ เราอยู่มิวนิคแค่คืนเดียวจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปนอกเมืองกันนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆคริสต์มาสที่นี่ สวยสดใสมากเลย เว็บไซต์ที่เราจองมานะคะ เราก็เลือกรถมา โอเค Mobility เลขที่ออก รถของเรา สามห้าสอง เราจะขับรถจาก airport ไปเช็คอินโรงแรมก่อน เอากระเป๋าไปทิ้งไว้ เพราะว่าจริงๆ แล้วเรามาเช้ามาก เขาจะให้เข้าตอนสองโมง แล้วก็จะไปเที่ยวรอบๆโรงแรมเราเรียกว่าไปดูมิวนิกแบบ short trip เล็กๆเร็วๆมาค่ะ รื้อฟื้นภาษาเยอรมันมากเลยสมัยเรียนสมัยม หก อ่านออกเสียงในทุกอันเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้แปลว่าอะไร ก่อนเข้าโรงแรมนะคะ เราแวะมาร้านน่ารักน่ารัก ระหว่างทางผ่านเราดูอินสตาแกรมเอ่อ YouTube มานะคะ เป็นร้านไส้กรอก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่คือเช้าวันเสาร์นะ สลัดเก๋แฮมกับชีสเขาบอกเป็นสวิสสไตล์ เรียบร้อยแล้วมื้อแรกของเราได้เวลาไปเช็คอินของโรงแรมของจริงแล้วค่ะ เช็คอินโรงแรมนะคะ Rumors นะคะ เป็นหนึ่งในโรงแรมในเครือของ Marriott นั่นเอง เราไป search หาโรงแรมที่แบบ cool ๆ hip ๆในมิวนิกนะคะล็อบบี้ข้างในสิ สวยมาก เดินเข้ามาเขาติดป้าย library นึกว่าเป็นชื่อร้านอาหารปรากฏไม่ใช่ คือ really library ของโรงแรมจริงๆ โรงแรม hip ๆเหมาะคน hip ๆใช่ไหมคะ
Yes, of course.
<laughs> โรงแรมน่ารักมาก เท่มาก ทุกอย่างสีดำเนี่ยชอบ ดูพื้นนี่คะ สีเฟอร์นิเจอร์เขาน่ารักอ่ะ ดูกี่ชอบที่เขาใช้รูปผู้หญิงหมดเลยนะ เป็น feminine มากๆ แขนเดียวก็เปรี้ยวได้นะคะ บอกแล้วนะคะว่าเราเนี่ยไปดูแบบ Christmas market ที่บ้านเรามาแล้วใช่ไหมนี่มาดู Christmas market ของจริงที่มิวนิกนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พระอาทิตย์ตกดินเร็วมากเลยสี่โมงครึ่งก็ตกแล้วอะค่ะแล้วจะใส่แว่นตากันแดดทำไมอะอยากอวดอยากจะขอบคุณ Marvel Group เขาส่งมาให้ใส่ สวยไหมคอลเลคชันล่าสุดเลยนะของโบติก้า
เข้ากับกางเกง
<laughs>
แต่ไม่เข้ากับแขน
แขนเป็นแบบ pop fashion กับ pop art ไม่ตั้งใจค่ะ เราอยู่บน Uber นะคะ เรากำลังจะไปตลาดกัน ถึงแล้วค่ะ Real Christmas Market นะคะ ดูคนสิเยอะมาก เดี๋ยวเราไปกินไวน์อุ่นๆกันนะ เราดูจากใน YouTube มานี่มาของจริง เลย
La da da da, oh, oh, oh.
ไวน์อุ่นนะคะ เขาเนี่ยกินได้ของจริงเขานี่สี่องศา
I've been working so much lately.
จริงเขาทำสิคะ นี่นะคะไวน์อุ่น แล้วเราก็ถึงแล้วเลย Christmas Market Cheers from Chollada Channel นะคะ ทุกคนนะขอบคุณที่ติดตามเก๋นะ ดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe เก๋ด้วยนะ จริงๆจะบอกว่าอาหารอะไรเนี่ยมีเหมือนอยู่ที่ประเทศไทยเลยนะ แค่ว่าอากาศเท่านั้นเองที่แตกต่างนอกนั้นน่ารักเหมือนกัน ไปของร้านนี้ใหญ่มากดูมัสตาร์ดเขาบีบสิ
Eat it.
ดูเขาบีบมัสตาร์ดใหญ่มาก ชีสมายองเนสพริกป่นเหมือนบ้านเราพริกดองมันเป็นไฟนะคะ ขวดเนี่ยพลาสติกเนี่ยเขาจะเหรียญที่มาปั๊บ ให้ดู พอไปคืนเนี่ยเขาก็จะให้เงินกลับคืนมาด้วยนะ
ลองดูดิคือเราจะรวยไหม
<laughs> ได้คือกี่บาทคำกี่จานเมื่อกี้เป็นไฟเก๋ได้สามยูโรคืนมา
สาม แล้วเมื่อกี้หนึ่งเหรียญหายไปไหนอะ
ที่ท่านหนึ่งเหรียญตกไปค่ะ
And me hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be?
มีห้องน้ำด้วยนะคะ
หมาครบเริ่มเลย
น่ารักมากทุกอย่างเลยอ่ะต้นคริสต์มาสของจริงนะคะอย่างงี้ดูร้านขายเครปสิคะแฟนซีมากแต่ละร้านน่ารักมากเลยอ่ะส่งเลยเป็น Christmas market อ่ะสวยมากมีพระเยซูพระแม่มาเรียครบด้วยดิ baby แก้วสวยๆเต็มเลยอ่ะเด็กมีแก้วอย่างเงี้ยตอนเด็กๆจำได้ แต่เก๋มาแฟรงก์เฟิร์ตกับครอบครัว โอ้โหหมวกห้องครับหมวกที่แกอยากได้มีเพียบ
โอเคเต็มเลยอ่ะเออ
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
ดูสีข้างในนะคะด้านในนะเนี่ย ออกเสียงชื่อบทไม่เป็นนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เป็นซับนะคะภาษาเยอรมันนะเนี่ย ข้างในก็มี market น่ารักน่ารักด้วยนะคะ
Christmas memories. I've been working so much lately.
เรียก Uber แล้วเราจะไปตลาดต่อไป นี่คือท้องฟ้าตอนสี่โมงครึ่งที่นี่นะคะพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
You got polka dot on you.
ว้าวเขาดูชื่องานเนี่ยเขามีป้ายตรงนี้เลยอ่ะ
สวยมาก ว้าว
หนาวมาก
หนาวไหม
ดูสภาพตอนนี้ <laughs> คือหนาวถึงขีดสุดอะไม่ไหวแล้ว ร้านเม็กซิกันก็มีนะดูสิน่ารักมากเลย lively มากเลยดูสิ มีนักดนตรีในร้านด้วย มีอาหารไทยด้วย แกงเผ็ดไก่ กะเพราเนื้อ เพิ่งมาจากประเทศไทยแป๊บเดียวคิดถึงแล้ว คนแน่นมากไม่ไหวแล้ว ขอเดินกลับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถือว่าเก๋ได้มาแตะแล้วนะคะ Tollwood Festival เราเดินไปดูไหมหรือ ว่ากิน
Now walking home.
Yes, I think so.
All right, walk home.
Uber จะมาไหมเนี่ย
เดินกลับบ้านแล้วท่าทางเนี่ย
จริงๆ เราขับรถมาก็ได้นะมีที่จอดรถเต็มเลย
กลับไปเอารถไหมแล้วกลับมาใหม่
ปะ ไม่เอาแล้ว กลับไปเล่นโรงแรมดีกว่า
<laughs> ทำไม หนาวเหรอ
ดูจมูกดิจมูกแข็งหลุดไปแล้ว Good morning ค่ะ <laughs> ไม่มีมือโบก <laughs> ยังอยู่ที่มิวนิกนะคะ วันนี้เรา check out แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเอ่อนอกเมืองแล้วไปดูสวยๆ ไปแบบว่า sightseeing countryside บ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ วันนี้ดีขึ้นนิดนึง ไม่เจ็บมากแล้ว แต่ก็ยังปวดปวดข้อศอกอยู่ แต่ไปต่อค่ะกำลังจะออกจากมิวนิกแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศนิดนึง ข้างนอกเย็นมากวันนี้ติดลบเลย มื้อเช้าวันนี้นะคะ อยู่มิวนิกแต่อยากกินแบบนิวยอร์กสไตล์ <laughs> ของเก๋มาแล้วค่ะแพนเค้กแซดนะ จานหนึ่งเราสั่งเป็น German sausage ว้าว
Good morning. ความพยายามสูงมากอ่ะจะกินให้ได้ Get in my belly.
มีเมืองเล็กๆแวะระหว่างทางแล้วนะคะ ดู snow ตกแล้วก็หยุดไปแล้ว ดูสีขาวจั๊วะเลยเก๋มาโรงแรมนะคะ น่ารักมากเลยดูกลางภูเขามีเห็นข้างหลังเห็นไหมเราจองร้านอาหารที่วันนี้ไว้ตอนเที่ยงนะคะเดี๋ยวมาทานเที่ยงที่นี่เคนแบบสุดๆมาก เดี๋ยวเขาอวดแว่นตาซิเขาดูหน่อยของพร้อมหน่อยซิอ๋อดูวินนะซูนี้สิวันนี้ได้ friendly มากเลย Hello good morning Hello hi เก๋เห็นในอินสตาแกรมนะ อันนี้สัญลักษณ์ของเขาวัวกระโดดเชือก มีบาร์ด้านนอกด้วยนะคะ เป็น outdoor bar เป็น air steam นะ ร้านนี้เท่มากพาไปดูข้างบนเล่นๆ ข้างบนเขาเป็น wine bar ค่ะ คนที่นี่ชอบ art มาก โอ้ดูห้องไวน์สิ มีนั่งดื่มไวน์ตรงนี้ด้วย Baby ครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> มีห้องลับด้วยอ่ะ เป็น private room ว้าว
Please. Oh wow. Oh, beautiful room.
ซีซ่าสลัดของเรา คาปาชิโอเนื้อดิบนะ appetizer ค่ะ แค่ appetizer ก็อิ่มแล้วมั้งคะเนี่ย ไม่ต้องทานข้าวเย็นนะคะวันนี้
So lady first.
Thank you.
<laughs> Yes.
<laughs> อิ่มมากเขาบอกเนื้อมื้อหนึ่งเนี่ยอยู่ไปได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่คืออิ่มมากๆเราขับรถมาแวะที่เมืองนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะมากินร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็เก๋เพิ่งรู้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่นี่หรือผู้จัดการร้านเขาเล่าให้ฟังว่าชื่อร้านน่ะมาจากวัวตัวที่เขารักมากๆเขาเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่งอะนะคะ ที่เราถ่ายเป็นแบบข้างล่างมาเป็น sculpture สวยๆเมื่อกี้นั่นคือวัวเขาจริงๆ แล้วพอวัวเขาตายเนี่ยเขาเลยสตัฟไว้ชื่อร้านเนี่ยก็คือ Hieronymus เนื่องจากตอนเรากินข้าวนะคะเขาบอกว่าคุณพร้อมเนี่ยสนใจเรื่อง art มากเขาก็เลยพาเรามาดูmuseum ของเจ้าของโรงแรมที่นี่ ซึ่งมี private museum ของเขาเองอะเดี๋ยวพาชมเร็วๆนะ ดู sculpture art piece ข้างนอกเลยค่ะคือเขาชอบงาน art มากอะ มาจากแดดเปรี้ยงๆมาหิมะแล้ว เรากำลัง on the way ไปออสเตรียแล้วนะคะ รถผ่านไปออสเตรียระหว่างทาง มันมีที่หยุดแบบสวยมากก็เลยขอลงมานิดนึงอุตส่าห์มาถึงแล้วเราดูหนังเหมือนราชวงศ์โรมานอฟ กลับมาบ้านแล้วอะค่ะพระราชวังฤดูหนาว
ปับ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  เพ้อครับเพ้อ
เขาไม่เขาปิดไม่ให้เข้าอ่ะเขาต้องไปตรวจสอบกันก่อน
บ้านเก๋ไม่ใช่เหรอ ทำไมปิดอ่ะฮะ
พี่เลือกกุญแจไว้ในรถเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนได้ไหมคะ
กุญแจในรถอะ ลืมกุญแจบ้านไว้ในรถ
พี่โจของจริงสวยมากๆเลยนะคะ เป็น mystery ด้วยแล้วเขาแบบ ทุกอย่างทำมาจากหินอ่อนหมดเลยซูมให้ดูใกล้ๆนะ ชื่อเต็มๆ Kloster ไม่รู้แกออกเสียงถูกป่ะนะคะนี่ ตั้งแต่ปี หนึ่งสามสามศูนย์น่ะ ขึ้นมาบนรถไปต่อแล้วนะคะ stop เมื่อกี้ stop แรกระหว่างทาง สวยเราเห็นแล้วตั้งใจว่าถ้าตรงไหนน่ารักเราจะแวะหยุดอีกนะ มาค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่สูงที่สุดของเยอรมันนะคะ Top of the Mountain Cable Car last one เลย คนขายตั๋วจะหมดเวลาแล้วนะคะ เพราะนี่เรามาสี่โมงแล้ว เขาบอกว่า last train คือขึ้นไปแล้วก็ลงบอก yes I still want to go อยากเอามาโชว์ชาว Chollada Channel นะ แล้วเก๋ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเก๋ไปดูข้างบนใกล้ๆเดี๋ยวขอไปอ่านออกเสียงข้างบนอีกทีนึง อ่านไม่ออก เข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะ กับ cable car ที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ สาม กิโลเมตร สร้างเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี่เองนะคะ อยู่ที่เยอรมันค่ะ เป็น cable car คันสุดท้าย ก็เลยไม่มีคนในโลกมากเลย ปกติคนนักสกีก็จะขึ้นไปเล่นสกีนะคะ แต่นี่หลายคนทราบดีดูแขนนี่สิ <laughs> อย่าว่าแต่สกีเลย เดินยังลำบากเลย เอาบรรยากาศมาฝากกันค่ะกับ Zugspitze ค่ะ
ไม่เกาะแน่นจังอะ
สวยมากแต่สูงมาก
ไม่เกาะแน่นขนาดเนี้ย
ทุกคนตื่นเต้นกันหมดเลยไม่ใช่แค่เก๋นะ
ดูเล็กดูเล็กดิดูเล็ก
คุณยาย คุณยายร้องก่อนน่ะ
ดูเล็กดิ
น้อง
ไม่มองเลยให้เกาะที่มือ
เสียวท้องอ่ะ
เป็นโคอาล่าเหรอ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมากอ่ะต้องขอบคุณ engineer เกี่ยวว่ามนุษย์เราเก่งมาก เก๋ไม่ต้องออกไปนอกโลกแล้วแค่นี้ก็รู้สึกมานอกโลก
กลัวไหม
อยากจะบอกมือเย็นมากอ่ะเสียวเสียวท้อง
Engineering เขาเก่งมากอะ
จริงเขาสร้างยังไงอ่ะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เมตร นี่คือหลังคาตรงนี้คือท้องฟ้าแล้วอะค่ะ สูงกว่านี้ไม่มีแล้ว พร้อมครับโนอ๋อนึกว่าจะเปิดประตู ดีครับ ซ่าตลอดเวลา
ก็เพียง ขึ้นมาไม่กล้ามาดูวิวในตัวแข็งตรงนั้นน่ะ
เท้าเปียกเลยกลัวความสูงอ่ะมันไม่มีอะไรบ้างเลยเราสูงที่สุดแล้วเลยอะดูดิ
ตัวแข็งตรงนั้นน่ะ เราให้ฟังที่รู้สึกยังไง
มือเปียกทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็หายเจ็บเฟือกไปเลย <laughs> ลืมความเจ็บแขน
อยากขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
อยากขึ้นมาค่ะเนี่ย
แล้วทำไมมานั่งเกาะเก้าอี้อย่างเนี้ย
ก็อยากก็ได้มาได้มาแล้วได้บอกทุกคนมาแล้วพอแล้ว
ขอบกระจกอยู่นู่น เดินไปอีกห้าเก้าไหม
ไม่เอาไม่เอา
นี่ฝั่งเยอรมันเป็นจุดที่สูงที่สุดในเยอรมัน
มันมีน้ำแข็งมากเลย
ทุกอย่างมันเป็นแบบน้ำแข็งหมดเลยอ่ะดูดิ
เออมันเกาะเลย
เดี๋ยวไปเดินเดินไปฝั่งนู้นกัน
ไม่เอาแล้วอ่ะพอแล้วไม่ออก
ทำไม
ไม่ออกไปแล้ว
นี่เรามาตอนปิดนะดูสิ
เดี๋ยวมาคนสุดท้ายแล้วเราตั้งใจเราไม่อยากเบียด รถไฟเอ้ยไม่ใช่รถไฟเนี่ยเขามีมานานมากแล้วเลย แต่ว่าเคเบิลคาร์เนี่ยเพิ่งสร้างตอน สองพันสิบเจ็ด แต่ก่อนคนขึ้นมาสกีต้องขึ้นรถไฟมา นี่เขามี exhibition ให้เราดูเล่นๆ
เดี๋ยวพาไปดูพระอาทิตย์ตกฝั่งออสเตรียหน่อยครับ
ได้ครับครับเดินไปก่อนสิครับ
โอเคครับมาครับ
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
มาดูพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะ
ดูความสูงมากนี่
Making our Christmas memories.
หรือว่า summer ก็จะสวยอีกแบบ
ใช่ summer ต้องสวย summer กลับมาใหม่ไหม
About everything else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
โลโก้ตรงนี้คือสูงที่สุด สองเก้าหกสอง นี่คืออันนี้ สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมตร เรามาถึงแล้วครับ top จริงๆ ขอลาวันนี้นะคะด้วย จุดที่สูงที่สุดในเยอรมันเลยนะ กับ Zugspitze ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง ฟุตค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe นะคะ กับเก๋อ่ะแกที่ Chollada Channel นะคะ